สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็มา ที่ตลาดการ์เด้นเซ็นเตอร์นะคะ ที่บางใหญ่นะคะ เราจะมาหา ต้นไม้มงคลเล็กๆนะคะ เอาไปไหว้ครูกันนะคะ นี่ไงมีข้างหน้าเลย นี่ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะ จริงๆอยากได้ต้นไทรใบสักนะ แต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะมีต้นจิ๋วแค่ไหนนะคะ วันนี้นะคะ เป็นตระกูลดอกนะคะ สวยมาก นี่อะไรเวอร์บีน่าปะการังสายรุ้งเดซี่นะคะ โอ้เข็มอินเดีย โอ้มีเยอะมากเลยนะคะ ต้นไม้สวยจังเลยอ่ะ เดซี่ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็มาซื้อต้นไม้มงคลนะคะ พอดีเมื่อกี้เจอพี่คนหนึ่งนะคะเขาแนะนำต้นชวนชมให้คุณแม่ด้วยนะ อันนี้นะคะ เป็นต้นส้มนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปประยุกต์ใส่กระถางเล็กๆเอานะคะ ให้พี่เป็ดหรือพี่ปาไหว้ครูมันมีผลมีอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีคุณแม่ชอบ นะคะ ส่วนอันนี้ไปตั้งคู่กับต้นชวนชมนะคะ ต้นไม้ที่นี่สวยมากเลยอ่ะ คือแบบแม่ปลื้มมากเลยนะ ที่ ตลาดนี้นะคะ นี่นะคะ สาวๆกำลังยกต้นชวนชม สี่ทิศมาให้คุณแม่อยู่นะ <laughs> มีคนแนะนำเดี๋ยวคุณแม่ไปเปิดให้ นี่ไป วางไว้หน้าบ้าน นะคะ เป็นส้มนะคะ เขาเรียกว่าอะไรส้มจี๊ดเนาะก็เป็นต้นไม้มงคลอย่างหนึ่งนะคะ แม่ก็ซื้อไปแล้วก็เดี๋ยวใส่กระถางเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ นี่นะคะ ก็เปลี่ยนกระถางกันนิดนึงนะคะ นี่ เอาไปไหว้คุณครูนะคะต้นไม้มงคลของเรา นี่นะคะ โอ้โห ตลาดต้นไม้นะคะ Garden Center นะคะ เพื่อนๆสนใจมาดูกันได้นะ เพราะว่าคุณแม่ก็ชอบมาเดินนะคะ จะมีดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ประดับนะคะเนาะดอกไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่หลายอันเหมือนกันนะคะ ต้นไม้เขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะ อันนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชวนชมนะคะ แต่เดี๋ยวแม่อาจจะใช้แรปใสนะคะ เป็นห่อแบบเหมือนดอกไม้อีกสักที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นส้มจี๊ดนะคะ เดี๋ยวให้ประวันถือ นี่นะคะ เดี๋ยวไว้หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเรา คิดก่อนนะว่าจะเอาไว้มุมไหนดีนะคะ ชวนชมกับส้มจี๊ด